สวัสดีครับ สวัสดีสโลมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทาง วันที่นี้ก็จะเป็นของวันที่นะครับ สามสิบนะครับพฤษภาคมนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับ วันนี้ก็สินค้าหายากมาแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับ สินค้าหายากมาแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับ เป็น power ของ Honic นะครับ Pro สิบนะครับ นะครับแท่นนี้นะครับ Pro สิบนะครับมาแล้วนะครับ วันนี้นะครับเข้ามาแล้วหนึ่งแท่นนะครับ สภาพก็มีรอยนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับ แต่สภาพยังสวยนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ มีรอยนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ขับสิบแปดนะครับขับสิบแปดข้างละสองนะครับ สบายนะครับ เสียงกลางได้ราคาละสามข้างละสี่นะครับ สบายนะครับแท่นนี้ก็ขายในราคาอยู่ที่ เก้าพัน บาทอ่าขออภัยนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ขออภัยนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ สภาพยังสวยนะครับ เดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับโปรสิบนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีคลองสามคลองหลวงนะครับ รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับเอามาแลกตีเทิร์นได้อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับไม่สดทุกวันนะครับ วันนี้นะครับ สินค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับทยอยเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ยังประกอบดอกนะครับ ไม่สดทุกวันนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า ที่ร้านร้านศักดิ์ทัศาวสินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ ข้างหลังนะครับ ก็จะมีพัดลมฝั่งละสองตัวนะครับสี่ตัวระบายความร้อนได้ดีนะครับ ไม่ร้อนนะครับแค่นี้นะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ลองฟังน้ำเสียงดูนะครับลองฟังน้ำเสียงดูนะครับครับสิบแปดข้างละสองนะครับ ลองฟังน้ำเสียงดูนะครับ สิบแปดข้างละสองนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับมีแท่นนี้แท่นสุดท้ายนะครับฝากพี่ๆทุกท่านนะครับใครไปใครได้นะครับไม่ว่ากันนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ หลายเจ้านะครับโทรมาถามนะครับโปรสิบนะครับมียังครับผมตอนนี้มีเข้ามาแล้วเด้อครับเด้อติดต่อมาได้นะครับต่อไปเจอในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ